Audio Jungle.
This is an experiment.
Audio Jungle.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแสดงตัวอย่างตารางการซ้อมนะครับผมสำหรับผู้เริ่มต้น โดยตารางการซ้อมสำหรับผู้เริ่มต้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะซ้อมประมาณ 3 วัน แล้วก็พัก 1 วันนะครับ ก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับสำหรับวันแรกนะครับผม ก็ จะเป็นการซ้อมกล้ามเนื้อหน้าอกกับกล้ามเนื้อ แขนด้านหลังนะครับ หรือที่เรียกว่า triceps นะครับผมแล้วก็กล้ามเนื้อท้อง ก็มาเริ่มกันเลยอันนี้เป็นท่าแรกนะครับผมใช้ในการบริหารกล้ามเนื้อหน้าอกส่วนบนนะครับ ชื่อว่า incline bench press ก็ แล้วแต่ว่าเราจะใช้ดัมเบลหรือบาร์เบลก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมชอบดัมเบลมากกว่าครับผมก็มาเริ่มกันเลย ท่าก็ประมาณนี้นะครับผมปรับเบาะให้เฉียงขึ้นไปประมาณสัก 60 องศาครับ ก็ เราจะบริหารประมาณ ในช่วง 8 ถึง 12 ครั้ง 3-4 เซต ครับผม พยายามจับความรู้สึกตอนลงว่าให้หน้าอกเรามันยืดออกไปนะฮะ ครับผม ต่อไป บริหารครบ 3-4 เซตแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นท่าที่ 2 เป็นการสร้างความหนาให้หน้าอกส่วนกลางนะครับ หรือที่เรียกว่า flat bench press ครับผม อย่างนี้นะครับ ก็จะต่างจากถ้าเมื่อกี้ตรงที่แค่ว่าเบาะเราเนี่ยไม่ได้เอียงครับผม เหมือนกันเลยก็ 8-12 ครั้งครับ พยายามเพิ่มน้ำหนัก ทุกเซต ถ้าเป็นไปได้นะครับ พยายามอย่ายกให้ได้น้อยกว่า 8 ครั้ง ครับผม เทคนิคเดิมครับคือ ตอนลงเนี่ยให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อหน้าอกเราเนี่ยถูกยืดออกไป ตอนดันเนี่ยใช้หน้าอก บีบขึ้นมา ครับ ก็ผ่านไปแล้ว 2 ท่า ต่อไปก็จะเป็นท่าที่ 3 นะครับ เรียกว่า dumbbell flies ก็คือ มันจะมีทั้ง machine flies หรือ dumbbell ก็ได้นะครับ ก็ ส่วนใหญ่ผมชอบเล่น free weight ผมก็เนี่ยครับ dumbbell ครับ ก็ มาดูเลยครับ เหมือนเดิม จะต่างจาก bench press ตรงที่ว่า เราจะทำมือแบบนี้นะฮะ เราจะอ้าออกไป ให้รู้สึกว่าหน้าอกเนี่ยถูกเหยียดเหมือนเดิมเลยครับ เราก็จะ บีบเข้ามา โดยการบีบเนี่ยเราจะโฟกัสที่ กล้ามเนื้อหน้าอกด้านในนะฮะร่องอกเรานะครับผม นี่ฮะ ใช้หน้าอกด้านในบีบเข้ามาบีบเข้ามา ครับผมไม่จำเป็นต้องมาชนกันอย่างนี้ทุกครั้งก็ได้ครับ อยู่ที่ความรู้สึกของเรามากกว่า พยายาม ใช้ความรู้สึก ครับ ท่านี้ผมจะใช้น้ำหนัก ไม่หนักมากนะครับ ก็ส่วนใหญ่ผมจะ ซ้อมประมาณอยู่ในช่วง 10-12 ครั้ง ใช้น้ำหนักที่เล่นได้ 10-12 ครั้งครับผม 4 เซตครับ ต่อไปก็ จะเป็น ท่านี้ผมชอบเล่นมากนะครับเขาเรียกว่า cable crossover โดยท่านี้ จะเป็นท่าสุดท้าย ผมจะ ใช้น้ำหนักไม่เยอะมาก แต่ว่าจะเล่นจำนวนครั้งสูงก็คือ 15-20 ครั้งครับ เพื่อเป็นการ ปั๊มเลือดเข้าไปในกล้ามเนื้อหน้าอก ครั้งสุดท้ายก่อนจะจบ เพราะว่าท่านี้เป็นท่าสุดท้ายของกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ ท่าก็จะประมาณนี้ครับ เหมือนเรา บีบหน้าอกเข้ามา ปล่อยไปข้างหลังให้ยืดหน้าอกของเราออกไปครับ โอเค ก็นี่ก็คือจบแล้วครับผมสำหรับกล้ามเนื้อหน้าอก ต่อไปเนี่ยจะเป็น กล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลังนะครับ หรือที่เรียกว่า triceps โดย กล้ามเนื้อ triceps ผมชอบเริ่มท่าแรกด้วย press down ครับ นะครับผม เพราะว่าทำไมต้องเป็น triceps เพราะว่าเรา หลังจากออกกำลังกายอกไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เหมือนเราใช้ แขนหลังไปด้วย เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องวอร์มแล้วครับผม เราเริ่มเซตจริงได้เลย นี่นะครับผม ท่าก็จะประมาณนี้ เราจะไม่แบบ อย่างนี้หรืออย่างนี้นะฮะ อันนี้จะเป็นท่าที่ผิด คือให้ถูกคือ อย่างนี้ พยายาม เหยียดออกไปให้สุด ครับผม ก็สำหรับน้ำหนักหรือจำนวนครั้งที่ใช้ก็ผมจะเล่นอยู่ในช่วง 10-12 ครั้งนะครับผม 4 เซต ต่อไปจะเป็นท่าที่ 2 ครับ นี่ เรียกว่า one arm นะครับผม tricep extension ก็ พยายามเหยียดแขนให้ตรงอยู่ข้างหูอย่างนี้นะครับ นี่จะเป็นท่าที่ ถูกต้อง ครับ คือพยายามเหยียดแขนให้ตรง ท่านี้ครับผม พยายามจับความรู้สึก ว่า tricep ถูกเหยียด ขึ้น ครับผม บางครั้ง มันเป็นอย่างนี้ อันนี้คือท่าที่ผิดนะครับ แต่คือถ้าทำเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบเหมือนมันง่ายกว่า แต่นี่คือท่าที่ผิด ให้ถูกควรจะล็อก ช่วงต้นแขนเอาไว้ ครับผมสลับกันทำทีละข้างก็อยู่ในช่วง 10 ครั้งเหมือนเดิม ครับ3 ถึง 4 เซต ต่อไปก็จะเป็นท่าสุดท้ายของ tricep แล้วนะครับ ชื่อว่า reverse grip press down ครับผมจะเป็นการจับแบบ นี้นะฮะหันกำปั้นเข้าหาตัวเรา ครับผมแล้วก็ เหยียดออกไป ใช้ความรู้สึก tricep นะฮะ เหยียดออกไปฮะ ใช้น้ำหนักไม่ต้องเยอะมากนะครับก็อยู่ในช่วง 12 ครั้งถึง 15 ครั้ง 3 เซตครับ เพราะว่าท่านี้เราจะเป็นการปั๊มเลือด เข้าสู่ triceps ของเรา ก็สลับกันทำครับ ครับผมทำสองข้าง นับเป็น1เซตระหว่างเซตก็พักประมาณ1นาทีไม่ควรเกิน2นาทีนะครับผมเพราะว่ามันเป็นแค่กล้ามเนื้อชิ้นเล็กครับผม ก็ต่อไปจะเป็นกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ ถ้าที่ผมชอบที่สุดสำหรับกล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ย ผมจะใช้ตัว machine ครับผมเขาเรียกว่า cable crunch ก็ผมค่อนข้างจะ ใช้น้ำหนักเยอะ ครับผม นี่ฮะท่าก็ประมาณนี้หรือแบบ ถ้าหากใครไม่มี machine ตัวนี้ก็อาจจะใช้เป็น sit up ปกติก็ได้นะครับผมก็ทำประมาณ 15 ครั้ง 4 เซตครับผมอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับวันแรกสำหรับตารางของผู้เริ่มต้น ก็ลองเอาไปทำตามดูได้ครับผมหากมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่ sixpackhome.com นะครับผมครับขอบคุณครับ
Audio Jungle.